สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะ วันนี้ก็ได้ซื้อเจ้าไมโครเวฟยี่ห้อ Midea มานะ ซึ่งสนใจจุดหนึ่งก็คือราคามันถูกที่สุดแล้วแหละในตลาดตอนนี้เท่าที่เห็นนะ ก็คือมาลองแหละพูดง่ายๆว่าคือลองซื้อมาดูนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเมื่อเทียบกับแบรนด์ที่ผมเคยใช้นะก็เป็น LG นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปแกะพร้อมๆกันนะ เพราะว่าตัวเก่ามันพังมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ เริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะยกออกไปนะครับ ก็จะมา compare ให้ดูแล้วกันนะสำหรับเสียงของตัว ลูกบิดแล้วกันนะสำหรับรุ่น LG ตัวนี้นะครับ อันนี้เสียงค่อนข้างกังวานนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราไปเทียบกับอีกรุ่นนี้แล้วกันนะครับ Midea นะครับ อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะ แต่ว่าจะไม่เท่านะ ส่วน ด้านในนะ ตรงของยี่ห้อ Midea รู้สึกว่าจะความจุมันดูไม่ค่อย กว้างเท่าไหร่นะ เมื่อเทียบกับเจ้าตัว LG ที่ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ 20 ลิตรเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันกว้างกว่า แล้วก็ตรงด้านในเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ ก็ตามสภาพนะ ก็ใช้งานมาหลายปีพอสมควรนะ ในเรื่องของความกว้างนะ ผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้มันน่าจะกว้างกว่านะ เอาตรงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเราเลือกเรื่องราคาเนี่ย เราอาจจะเลือกตัวนี้นะ แต่ถ้าเลือกการใช้งานจริงๆ ถ้าเราไปดูเนี่ย อาจจะซื้อรุ่นที่ดีกว่านี้ดีกว่านะ อันนี้ผมไม่ได้เชียร์ยี่ห้อไหนเลยนะ ก็พูดตรงๆว่า ถ้าใครคิดว่าราคาถูกงบน้อยเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นช้อยที่ดีนะ แต่ถ้าในเรื่องของอื่นๆเนี่ย ในเรื่องของ ข้างในเนี่ยมันจะรู้สึกมันจะเล็กกว่าเนี่ย อย่างรุ่นนี้จะกว้างกว่านะครับ แล้วก็การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวต้องมาลองเทียบกันดูนะครับ ก็โดยรวมนะ ก็ต้องลองใช้งานดูแหละ แต่ตัวนี้มันรับประกัน 5 ปี มันก็เลยดูมีภาษีหน่อยนะครับเอาจริงๆแล้วเวลาเสียจริงๆ ผมมองว่าบางทีเราก็ไม่ได้เก็บใบรับประกันไว้นะครับ ยังไงเนี่ยเราก็ใช้ยาวนะครับ โอเค นี่ก็มาเทียบให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบแบบ กดปุ่มแบบนี้นะ แบบนี้มันก็แล้วแต่ใครชอบแล้วกันนะ ถ้าใครชอบแบบดึงก็เป็นยี่ห้อ Midea ไปนะ ราคาก็น่าจะถูกสุดแล้วแหละ ในตลาดตอนนี้นะ ถ้าเน้นถูกก็ต้อง Midea แหละครับสำหรับด้านในตัวเครื่องนะ ที่ตรงไมโครเวฟอ่ะ สีมันจะเป็นสีออกเทาเข้มนะ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบสีเทาเข้มเนี่ยแนะนำว่าลองซื้อรุ่นอื่นนะ เพราะว่าตรงนี้มัน ปกติแล้วที่เคยใช้เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะด้านในนะครับ แล้วก็มันจะเห็นอาหารชัดเจนนะ แต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเราเปิดไมโครเวฟเนี่ยมันก็จะมีแสงอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าสี แบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นอาหารได้ชัดเจนนะ ส่วนระบบลูกล้อเนี่ยก็คล้ายๆกันนะกับไมโครเวฟรุ่นอื่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดตรง ประตูให้ดูแล้วกันนะ เปิดปิดให้ดูนะครับ ว่ามันเปิดง่ายไหม ส่วนปุ่มการใช้งานนะครับ ก็มีไฟให้เลือกระดับล่างแล้วก็กลางแล้วก็ M High แล้วก็ High นะก็เป็นไฟแรงสุดนะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็จะมี ก็คือละลายน้ำแข็งนะ ถ้าเราปรับมาที่โหมดนี้เนี่ย เราก็มาคำนวณได้นะ สมมุติเขาจะบอกอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวเลขให้เราดูนะ ก็โหมด default ของมันก็คือละลายอาหารแช่แข็งนะ ก็สมมุติอาหารที่ 0.2 เนี่ย ก็คือ 0.2 กิโลกรัมนะ เป็นหน่วยกิโลกรัมแบบนี้เนี่ย ก็มาเลื่อนแบบนี้ก็ weight ไปเรื่อยๆนะ 0.4 0.8 นะครับ ก็มันก็จะมีสูงสุดแบบนี้ให้เรานะ ก็ไปปรับได้เลยนะสำหรับโหมดละลายน้ำแข็งแบบนี้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแหละ เพียงแต่ว่ามาแนะนำวิธีการใช้แล้วกันนะครับ ก็เลือกให้ได้เลยนะ ก็มาปรับโหมดนี้นะครับ เล่นโหมดนี้แล้วก็มาดู ตารางตรงที่มันเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกตรงปุ่มนี้นะครับ ส่วนการเปิดประตูนะครับ เสียงเปิดประตูก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ ดังนิดนึงนะครับ ส่วนลูกบิดนะครับ เสียงลูกบิดนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันนะ โอเค เมื่อปรับไปแล้วนะครับ เสียงลูกบิดก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบเสียงดังๆ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ดังมากนะ ถ้าเป็นไมโครเวฟที่ผมใช้อยู่ตัวเก่าจะดังกว่านี้นะ แต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสสำคัญมาก ขอให้มันดังแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็เป็นส่วนของลูกบิดนะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเขานะ ก็ถือว่าออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างหรูหรานะ ในราคานี้แล้วกันนะ ส่วนเรื่องการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ต้องลองใช้งานกันดูว่ามันจะครบปีหรือเปล่า แต่ยังไงเขาก็มีประกันให้อยู่แล้วนะ 3 ปีนะครับ แล้วก็ประกันตัวแมกนิตอนเนี่ย 5 ปีนะครับ ก็อย่าลืมเก็บใบรับประกันเอาไว้แล้วกันนะครับ และส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งนะก็จะเป็น warranty card นะ ก็จะมีบอกพวก บริษัทเขาอยู่ไหนนะครับ แล้วก็เบอร์โทรต่างๆนะ ตัวนี้นะครับก็จะมีระบุอยู่ใน warranty card นะ ก็เก็บเอาไว้แล้วกันนะ ถ้าใครเกิน 3 ปีแล้วก็ ลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันประกัน 3 ปีนะครับ แล้วก็ประกันแมกนิตอนใน 5 ปี ก็ถือว่าการประกันของเขาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเรื่องการจะซ่อมจริงๆเนี่ยก็ต้องวัดดูกันอีกทีนึงนะ เอาตรงๆเลยนะ เพราะว่า 5 ปีเนี่ยคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับ โอเค ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับ แล้วถ้ามีอะไรรีวิวหรือว่าใช้เองเนี่ยก็จะมารีวิวบอกกันแล้วกันนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ